สิ่งที่พี่เห็นก็คือลูกพี่เปลี่ยนสายตาลูกพี่อะรอยยิ้มของเขาความมั่นใจของเขาอะเขากลับมา
หลังจากวันที่เราได้ส่งน้องๆทหารใหม่ เดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ตามหน่วยต่างๆของกองทัพเรือ เราได้รับข้อความจากผู้ปกครองมากมายครับ บางข้อความคือคำขอบคุณ บางข้อความคือกำลังใจ และบางข้อความทำให้เราหยุดนิ่งและอ่านด้วยหัวใจ ขอบคุณที่ทำให้ลูกชายที่เคยป่วยเป็นโรคซึมเศร้า กลับมายิ้มได้อีกครั้ง
ก่อนที่จะเกณฑ์ทหารเนี่ยเขาก็มีอาการแพนิคสิ่งแรกก็คือพี่ก็ห่วงมากเลยก็คือลูกพี่จะอยู่ได้ไหมแต่ว่าสายแรกที่ลูกพี่โทรกลับมาหาบอกว่าแม่หนูอยู่ได้โอ้โหมันเหมือนกับเรายกภูเขาออกจากอกอะค่ะ
พลทหารคนหนึ่งอาจเป็นลูกชายของพ่อแม่ เป็นพี่ชายของน้องๆ หรือแม้แต่เป็นเสาหลักของครอบครัว และสำหรับเราแล้วคำขอบคุณเหล่านี้คือคำตอบที่ว่า สิ่งที่เราทุ่มเทในการดูแลคนสำคัญของทั้ง 3,000 ครอบครัว ได้มาถูกทาง
ขอบคุณทางหน่วยงานที่สามารถทำให้ลูกพี่กลับมาเป็นคนใหม่มีวินัยในตัวเองมีสุขภาพกายและก็สุขภาพจิตที่ดีขึ้นก็คือได้จากกองทัพเลยอันนี้คือจากใจจริงๆนะคะ